สวัสดีครับสสมรักครับผม ครับผมบอลโลกเป็นไงครับ <laughs> เล่นประคองตัวใช่ไหม ครับผม มาที่เรื่องของแวดวงการศึกษานะครับการประกาศท่านสมรักครับการประกาศผลการสอบผู้อำนวยการเขตพื้นที่ทั่วประเทศนะตอนนี้รู้สึกจะเอยังไงสละละนะครับปลัดกระทรวงศึกษาธิการนะครับบอกว่าการดำเนินการสรรหาผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่นะครับต้องโปร่งใสรอบคอบยืนยันนะท่านบอกว่ายืนยันจะประกาศผลตามกำหนดเดิมนะครับยังไม่มีเหตุต้องเลื่อน ส่วนการล้มกระดานทั้งหมดเป็นอำนาจของกคศนะครับเรื่องนี้ท่านดรสุทธิสุทธิศรีวงศ์สมานปลัดกระทรวงศึกษาธิการนะครับปลัดราชการ แทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการบอกว่าการสรรหาผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาว่ายืนยันว่าการดำเนินการทุกขั้นตอนนะครับเป็นไปด้วยความรอบคอบโปร่งใสโดยมีคณะกรรมการดูแลทุกขั้นตอนนะครับและก็เมื่อมีการร้องเรียนเข้ามาก็ดำเนินการตรวจสอบทันทีรวมทั้งได้ประสานไปยังสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับให้ตรวจสอบในส่วนที่เกี่ยวข้องกับสพฐเช่นกันและขณะกำลังรอผลตรวจสอบทั้งหมดอยู่นะครับเพื่อพิจารณาว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อไปสำหรับข้อร้องเรียนที่จะให้มีการสอบใหม่ทั้งหมดนั้นต้องนำเสนอคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาซึ่งเป็นผู้มีอำนาจพิจารณาตัดสินใจส่วนการชะลอหรือเลื่อนประกาศผลนั้นเท่าที่หารือกับสำนักงานกคศเห็นว่าสำนักงานกคศสามารถประกาศเลื่อนการประกาศผลจากวันที่สิบห้ากรกฎาคมนะครับออกไปได้ก็คือวันนี้แต่ต้องมีเหตุอันสมควรแต่จนถึงขณะนี้ก็ยังไม่มีเหตุที่ต้องทำให้เลื่อนการประกาศผลออกไปเนื่องจากมั่นใจว่าสามารถดำเนินการทุกขั้นตอนรวมถึงการตรวจสอบตามข้อร้องเรียนพร้อมพร้อมทั้งนำเสนอ คณะรักษาความสงบแห่งชาติคสช ตามประกาศตามแนวปฏิบัติของคสช.ก็ต้องมาดูว่าวันนี้วันนี้จะประกาศหรือไม่นะครับเพราะว่าเรามีรุ้นเรามีลุ้นนะครับในส่วนของนครพนมของเรานะครับมาที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับบอกว่าจะมีการแจกคู่มือในภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้สอนประวัติศาสตร์เรื่องของประวัติศาสตร์แล้วก็หน้าที่พลเมืองตามนโยบายของคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือว่าคสช.นะที่ต้องการให้ส่งเสริมเด็กและเยาวชนในชาตินะให้มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องประวัติศาสตร์ความเป็นไทยรักชาติศาสนาเทิดทูนพระมหากษัตริย์และก็สามัคคีในส่วนของวิชาประวัติศาสตร์ก็จะมีการเพิ่มจุดเน้นในการเรียนการสอน สามถึงสี่ ประเด็นนะครับอาทิในเรื่องของการรักชาติรักสามัคคีพระราชกรณียกิจพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและเทิดทูนพระสถาบันพระมหากษัตริย์ส่วนในวิชาหน้าที่พลเมืองนะครับก็จะเพิ่มจุดเน้นสามประเด็นหลักได้แก่รู้จักสิทธิหน้าที่ของตนเองให้เด็กมีความรู้ความเข้าใจถึงสิทธิหน้าที่การเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตย ไทยรู้จักเสียสละต่อสังคมนะและรู้จักฟังรับฟังความคิดเห็นรู้จักการคิดวิเคราะห์นะซึ่งวิชาประวัติศาสตร์และหน้าที่พลเมืองนี้ทางสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานบอกว่าจะเริ่มนะจะเริ่มสอนนะครับในภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้นะครับมาที่ทางท่านมารุตอุปนิสากรนะครับผู้อำนวยการสพปนครพนมเขตหนึ่งแจ้งหนังสือไปยังผู้อำนวยการทุกโรงเรียนนะครับในสพปนครพนมเขตหนึ่งบอกว่าจะมีการประชุมเชิงปฏิบัติการระบบการควบคุมภายในประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สองรุ่นด้วยกันนะครับก็จะมีการประชุมที่ห้องประชุมรวมใจหนึ่งสพปนครพนมเขตหนึ่งรุ่นที่หนึ่งเริ่มวันศุกร์ที่จะถึงนี้นะครับสิบแปดกรกฎาคมก็มีอำเภอนครพนมอำเภอปลาปากอำเภอวังยางและสำนักงานเขตในรุ่นที่สองก็ประชุมวันเสาร์ที่สิบเก้ากรกฎาคมที่ที่เดิมนะครับอำเภอธาตุพนมนาแกเรนูนครยังไงก็สพปนครพนมเขตหนึ่งทุกโรงเรียนนะครับให้ส่งเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบ เกี่ยวกับระบบการควบคุมภายในของสถานศึกษาเข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการโรงเรียนละหนึ่งท่านนะครับเวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับที่ห้องประชุมรวมใจหนึ่งสพปนครพนมเขตหนึ่งนอกจากนั้นทางท่านมารุตอุปนิสกรนะครับยังได้แจ้งสื่อไปยังผู้อำนวยการโรงเรียนขนาดเล็กนะครับในสังกัดทุกแห่งซึ่งตอนนี้สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับได้ส่งประกาศ การคัดเลือกโรงเรียนขนาดเล็กที่มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศนะครับโดยให้สำนักงานเขตพื้นที่นี่คัดเลือกโรงเรียนขนาดเล็กเขตละไม่เกินห้าโรงเรียนนะครับเพราะนั้นโรงเรียนใดที่เป็นโรงเรียนขนาดเล็กนะครับอยากจะประสงค์เข้ารับการคัดเลือกโรงเรียนขนาดเล็กที่มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ ก็ให้ส่งข้อมูลเอกสารนะครับไปยังสพปนครพนมเขตหนึ่งนะครับภายในวันที่ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมก็ยังมี เวลาทันนะครับ นอกจากนั้นทางท่านมรุตอุปนิสกรผู้บริการสพปนครพนมเขตหนึ่งนะครับบอกว่าทางสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับได้จัดทำแผนเพิ่มประสิทธิภาพการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับสี่โครงการด้วยกันนะครับมีโครงการลดค่าใช้จ่ายในการจัดส่งไปรษณีย์โครงการลดค่าใช้จ่ายสำหรับการจัดส่งหนังสือเวียนโครงการจัดประชุมโดยระบบ video conference นะครับเพราะฉะนั้นสพปนครพนมเขตหนึ่งนะครับขอให้ทุกโรงเรียนนะครับจัดทำโครงการลดค่าใช้จ่ายกระดาษสำหรับการส่งหนังสือเวียนนะโดยให้รายงานสามครั้งนะครับครั้งที่หนึ่งครั้งที่หนึ่งผ่านไปแล้วนะครับสามสิบมิถุนายนครั้งที่สองนี่ก็ถือว่าเป็นช่วงระหว่างการดำเนินการให้รายงานภายในวันที่สิบห้ากรกฎาคมครั้งที่สามนะครับก็ให้รายงานภายในวันที่สามสิบกันยายนนะครับทุกโรงเรียนดำเนินการเลยนะครับปิดท้ายข่าววันนี้นะครับมาที่สพปนครพนมเขตสองนะครับเริ่มแล้ววันนี้นะครับสำหรับท่านวัชรชัยพิเดชนะครับรองผอสพปนครพนมเขตสองนะครับในการที่จะให้ครูบาอาจารย์ทุกโรงเรียนนะครับได้มีการอบรม การจัดทำเว็บไซต์ของโรงเรียนในสปปนครพนมเขตสองเริ่มวันนี้นะครับ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สิบห้า กรกฎาคมวันนี้นะครับจะเป็นโรงเรียนในอำเภอนาว่านะครับวันพรุ่งนี้จะเป็นอำเภอท่าอุเทนนะครับอ้าวทุกเรียนพร้อมกันครับสสมรักครับสวัสดีครับ
ช่วงวันนี้ที่มหาวิทยาลัยนครพนมมหาวิทยาลัยดีใกล้บ้านมาตรฐานสากล ครับ
ครับมาในช่วงวันนี้ที่มหาวิทยาลัยนครพนมของเรานะครับ อย่างนี้สำหรับ
ครับ
ในวันที่ สิบหก สิบเจ็ด กรกฎาคมที่จะถึงนี้ที่ อาคารสารสนเทศเพื่อการบริหารสำนักงานอธิการบดีมหาวิทยาลัยนครพนมนะฮะ
ครับ
เขาจะมีการจัดอบรมเชิงปฏิบัติการเพื่อพัฒนาเครือข่ายประชาสัมพันธ์ สำหรับบุคลากรของทางด้านมหาวิทยาลัยและก็ผู้ที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องงานประชาสัมพันธ์เนี่ยเพื่อให้ความรู้ในเรื่องของการ ประชาสัมพันธ์ของมหาวิทยาลัยว่าทำอย่างไร กิจกรรมดีๆที่มหาวิทยาลัยของเราทำขึ้นมาเนี่ยมันจะได้กระจายไปตามสื่อต่างๆและบรรดาพี่น้องประชาชนได้ทราบข่าวสารนี้อันนี้สำคัญนะ เพราะฉะนั้นเราจะจัดให้มีการ เรียกว่าทำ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 โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการขึ้นนะในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ครับดูเหมือนว่าทางรายการที่นี่ศรีโคตรบูรณ์ของเราก็จะมีส่วนไปให้ข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับกับพนักงานของมหาวิทยาลัยนครพนมครับถือว่าเป็นเรื่องดีนะงานประชาสัมพันธ์นี่เป็นสิ่งที่เราเอ่อ
หัวหัวใจหลักหัวใจหลัก
ยังไง
หัวใจหลักของการทำงาน
คือคือเป็นเรื่องการสร้างความเข้าใจอ่ะ
อืม
ถ้าทุกคนเข้าใจตรงกันนะสุรัตน์ เข้าใจใน ในบทบาทหน้าที่ที่เราต้องการที่จะสื่อออกไปในตรงกันเนี่ยมันประสบความสำเร็จถ้าทุกคนต่างคนต่างคิดเข้าใจคนละแบบ โดยไม่มีการนำเสนอข้อมูลที่ถูกต้องเนี่ยมันก็จะทำให้หลายคนคิดหลายคนพูดหลายคนทำมันก็เลยไม่ประสบความสำเร็จนะฮะ
อืม ครับ
ครับถ้ายังไงยังไง ถ้ามีหลายๆคนและไปทหารไปทานอาหารร่วมกันนี่ดีตรงที่